ชาดก500ชาติ สาลิยชาดก ว่าด้วยให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภคำว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย พระเทวทัตไม่อาจเพื่อแม้จะกระทำความสะดุ้งแก่พระพุทธองค์ได้ จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ ในครั้งนั้น พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่บัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน พระเทวทัตนี้ก็ไม่อาจเป็นผู้แม้จะกระทำความสะดุ้งแก่เราได้แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธก ดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้บังเกิดในตระกูลกดุมพีในหมู่บ้าน ในคราวมีอายุยังน้อย เล่นอยู่ที่โคนต้นไทรใกล้ประตูบ้านกับพวกเด็กที่เล่นฝุ่นกัน ครั้งนั้น มีหมอทุพลคนหนึ่ง ไม่ได้การงานอะไรในบ้าน จึงออกไปถึงที่นั้น เห็นงูตัวหนึ่งนอนหลับโผล่หัวออกมาจากระหว่างขาคบไม้ จึงคิดว่า เราไม่ได้อะไรในบ้าน เราจะกลวงเด็กพวกนี้ให้งูกัด แล้วเยียวยารักษาคงจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งทีเดียว จึงได้กล่าวกับพระโพธิสัตว์ว่า ถ้าเธอจะพบลูกนกสาลิกา เธอจะจับไหม พระโพธิสัตว์กล่าวว่า จ้า ฉันจะจับ หมอกล่าวว่า จงดูนั่น ลูกนกสาลิกา มันนอนอยู่ระหว่างคาคบไม้พระโพธิสัตว์นั้นไม่รู้ว่านั้นเป็นงู จึงขึ้นไปอย่างต้นไม้ จับที่คอมัน พอรู้ว่าเป็นงูจึงไม่ให้มันหดเข้าไป จับไว้มั่น แล้วรีบเหวี่ยงไป งูนั้นปลิวไปตกลงที่คอหมอ รัดคออยู่กัดเสียงดังกรุบกรุบ ทำให้หมอนั้นล้มลงตรงที่นั้น แล้วเลื้อยหนีไป คนทั้งหลายพากันห้อมล้อม พระมหาสัตว์ เมื่อจะแสดงธรรมแก่บริษัทผู้ประชุมพร้อมกันอยู่ จึงได้กล่าวว่า ผู้ใดหลวงให้เราจับงูเห่าว่า นี่ลูกนกสาลิกา ผู้นั้นตามพร่ำสอนสิ่งที่ลามก ถูกงูนั้นกัดตายแล้ว คนใดปรารถนาจะฆ่าบุคคลผู้ไม่ฆ่าเอง และผู้ไม่ใช่ให้คนอื่นฆ่าตน คนนั้นถูกฆ่าแล้ว นอนตายอยู่ เหมือนกับบุรุษผู้ถูกงูกัดตายแล้วฉะนั้น พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว จึงทรงประชุมชาดกว่า หมอทุรพลในครั้งนั้น ได้เป็นพระเทวทัต ส่วนเด็กที่เป็นบัณฑิต คือเราตถาคตฉะนี้แล